เตยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านรองหัวหน้าพรรค ท่านสส ผู้ว่าที่ผู้สมัครสสรวมถึง พวกเราที่เป็นตัวแทนของสาขาพรรค และทีมงานของสสในแต่ละพื้นที่ทั่วทั้งภาคใต้นะครับ ก่อนอื่นผมถือโอกาสนี้ชื่นชม ท่านรองหัวหน้าพรรคของเรานะครับคือท่านเดชอิศขาวทอง ที่ได้จัดการประชุมของภาคใต้เราตรงจังหวะพอดีเลย และภาพหนึ่งที่เห็นจากการประชุมที่สงขลาวันนี้ก็คือ ประชาธิปัตย์ใต้ภายใต้การนำของเดชอิศขาวทองลุกขึ้นมาสู้เต็มตัวเลยครับพี่น้องครับ และก็นับจาก วันนี้เป็นต้นไป ถ้านับโดย สถานการณ์ทางด้านการเมืองในแง่รัฐธรรมนูญ ถ้าเป็นมวยก็ต้องถือว่า เข้ายกห้าแล้ว วาระของสสถ้าไปตามรัฐธรรมนูญก็จบ ในเดือนมีนาปี 2566 แต่ว่า สถานการณ์การเมืองข่าวลือ เรื่องยุบสภาก็ได้ยินกันทุกวัน เพราะว่านายกรัฐมนตรีเรา พลเอกประยุทธ์ ถ้าเป็นมวย ก็ออบซี่โครงบานแล้วว่างนี้ อีกไม่กี่วันก็จะมีอภิปรายไม่ไว้วางใจ สถานการณ์การเมืองก็คงจะเข้มข้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ท่านรองหัวหน้าพรรคเดชอิศ จัดการประชุมสัมมนากันนี่ ผมว่าสำคัญ และเป็นหมุดหมายสำคัญต่อสถานการณ์การเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เราทั้งพรรคด้วย และเป็นหมุดหมายสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง ในภาคใต้บ้านเราด้วย ภาพแรกที่ผมเห็นในวันนี้เลยผมชื่นชมมากก็คือ พวกเราที่มา สัมมนากันวันนี้พร้อมใจกันใส่แจ็คเก็ตพรรคประชาธิปัตย์ด้วยความภาคภูมิใจเหมือนยุคที่เราเคยครองอันดับหนึ่งในพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้มาโดยตลอดครับ ภาพนี้เราไม่เห็นนานเลยครับ ผมรับหน้าที่มาแลงต่อจากท่านหัวหน้า ซึ่งท่านได้แลงเกี่ยวกับเรื่องของงานที่ท่านทำสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ทำในฐานะรัฐบาลเพื่อให้พวกเราได้ไปเล่าต่อกันได้ ผมพูดต่อจากท่านรองหัวหน้าพรรคเดชอิศขาวทอง ซึ่งท่านได้พูดถึงเรื่องของ แนวทางในการฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ ผมเองมาแลงถึงเรื่องฟื้นใต้ฟื้นประชาธิปัตย์ คำนี้เป็นคำที่ปีชินวรนี่เคยแลงมาก่อน เราพูดกันในพรรคว่าพรรคประชาธิปัตย์เราจะฟื้นได้ ทั่วทั้งประเทศนั้นต้องฟื้นพรรคประชาธิปัตย์ที่ภาคใต้ให้ได้ก่อนแล้วประชาธิปัตย์จะฟื้นทั่วประเทศครับพี่น้องครับ แต่ก่อนที่เราจะฟื้นประชาธิปัตย์ในภาคใต้เที่ยวนี้ได้ผมอยากให้พี่น้องได้แล ตัวเลข ผลการเลือกตั้งของประชาธิปัตย์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันสักนิดหนึ่งเพื่อเตือนใดเห็นภาพรวมภาพใหญ่ของประชาธิปัตย์ว่าในอดีตที่ผ่านมานี่เราเป็นปือมั่ง พรรคเราตั้งมานานมากนะครับ เลือกตั้งคนแรกปี 2495 มีสส123 คน เราได้ศูนย์ ต้องอย่าตกใจนะเราบอยคอตไม่ลงเลือกตั้ง เพราะไม่เห็นด้วยกับ รัฐธรรมนูญและกติกาการเลือกตั้งในสมัยนั้น ปี 2500 เราได้208ใน283ที่นั่งเราได้มา31ปีถัดมาปี 2500 ซึ่งถือเป็นการเลือกตั้งสกปรกในปีนั้นมีการประท้วงกัน แต่เดี๋ยวผมอยากให้เลขคือปี18กับปี19ครับ ปี18 สส269ที่นั่งประชาธิปัตย์ได้มา72ปี19 279ที่นั่งเราได้มา114ที่นั่ง การเลือกตั้งสองครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้มากที่สุดและเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับเราได้มาแล้วครับ มาปี22เราจะเห็นว่าเรา drop ลง จาก301เราเหลือเพียง33ช่วงนั้นคือช่วงที่เราสูญเสียในภาคใต้ด้วย คือสูญเสียให้พรรคกิจสังคม ถ้าจำได้คือเหลือเงินพัน แต่พอมาปี26ปี29เราฟื้นปี26เราได้มา56ที่นั่ง จาก324ปี29เราขึ้นมาเป็นตัวเลขร้อย แต่พอปี31เรา drop ลงไปเหลือ48ไอ้นี่ถ้าเลขเรื่องประวัติศาสตร์นี่ยาว แต่ผมอยากข้ามไป35ปี35ปีนั้น เลือกตั้งสองหนกับ หนแรกเรียกว่า35/1อยู่ได้ประมาณ100 วัน เราได้44ที่นั่งจาก360แต่พอเลือกตั้ง35/2ในเดือนกันยา <coughs> ปี2535พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายชวนหลีกภัยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลกับพี่น้องครับ นั่นเป็นครั้งแรกที่ลูกแม่ค้าขายคุณปลาคนปากใต้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าพี่น้องจำได้ครับตรงนี้เนี่ย เป็นหลักสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้เนี่ยฟื้นขึ้นมาอย่างเต็มตัวเลย พอมาปี 2538 เป็นปีแรกที่ผมลงสมัครรับเลือกตั้ง เราได้มา <coughs> 86 มาปี 39 เราได้มา123ถ้าจำได้เราแพ้พรรคพลเอกชวลิตเพียงซ่องที่หนังซึ่งนายชวนจะพูดบ่อยว่าไฟดับที่จังหวัดปทุมธานี แต่พลเอกชวลิตอยู่ได้เพียง11 เดือน พลิกกลับ พรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลส่งผลให้นายชวนหลีกภัยได้เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง นั่นคือเมื่อปี 2500 พ้นการเลือกตั้งปี39มาปี44กับพี่น้อง สสขยับขึ้นเป็น500ที่นั่งเราได้มา128ที่นั่ง ปี44เป็นปีแรกที่เราสู้กับพรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตร เป็นการเริ่มยุคของการเลือกตั้งการเมืองต่างขั้วอยู่คนละข้างกัน พรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านครับปี 2544 แต่เราเป็นฝ่ายค้านที่มุ่งทำงานแทนประชาชนและเปิดโปงการทุจริตเชิงนโยบายของระบบทักษิณ จนกระทั่งกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยภายใต้การนำของสนธิลิ้มทองกุลและ5แกนนำ หยิบยกเอาประเด็นการขยายผลเรื่องการทุจริตเชิงนโยบายไปใช้ในการขับเคลื่อนภายนอกจนในที่สุด รัฐบาลนั้นอยู่ไม่ได้แต่พ้นการเลือกตั้งครั้งถัดมาคือปี48เป็นครั้งที่ พรรคไทยรักไทยพีคสุดๆเขาได้300กว่าที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์ได้มาเพียง96จาก500แต่มันส่งผลให้เห็นถึงการเมืองต่างขั้ว ถ้าเขาไม่เอาไทยรักไทยคือทักษิณก็เอาประชาธิปัตย์ แต่คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยในเวลานั้น ต้องการให้ทักษิณเป็นนายกเราแพ้ แต่พ้นการต่อสู้ต่อมาปีที่9เกิดปฏิวัติพอมาปี 2550 ครับ ผมอยากให้สังเกตแลคะแนนพรรคนะครับคะแนนเสียงทั้งหมด พี่น้องจะเห็นว่าปี50นี่ ซ่อกลับลงมาเหลือ480เราได้165แต่คะแนนพรรคของประชาธิปัตย์พ้นจากการเลือกตั้งการเมืองต่างขั้วเป็นครั้งแรกที่เราได้คะแนนมา14 ล้านเสียงครับ เราเคยทำมาแล้ว14 ล้านเสียงในการเลือกตั้งแหลกปี 2550 พ้นการเลือกตั้งปี 50 เราไปเป็นฝ่ายค้านก่อน แล้วในที่สุดมีการพลิกกลับ พอพลิกกลับอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกในปลายปี 2551 เราเป็นนายกอยู่3 ปีจนกระทั่งถึงปี 54 การเมืองกลับมาสู่การเมืองต่างขั้วอย่างชัดเจนต้องแข่งกับหญิงลักษณ์ชินวัตรน้องทักษิณ พี่น้องจะเห็นว่าคะแนนปี 54เราได้มา159จาก500แต่คะแนนพรรคของเรายังยืนอยู่ที่11 ล้าน4การเลือกตั้งมาจนกระทั่งถึงปี 54เนี่ยเป็นผลในเกิดสถานการณ์ใหญ่ในปี 56 57เพราะกฎหมายนิรโทษกรรมเกิดการลุกขึ้นต่อสู้ของกลุ่มกปปส.เอ่ยถึงกปปส.เราก็จะพอนึกออกเพราะเป็นประวัติศาสตร์ยุคที่แก่ที่สุดแต่ผลสะเทือนจากการ ต่อสู้ของกปปส.นี่ครับมันทำให้ขั้วทางการเมืองเปลี่ยน พ้นจากสถานการณ์มาทำให้คสช.ยึดอำนาจอยู่ยาว 4-5 ปี พลเอกประยุทธ์ถูกผลักขึ้นมาเป็นแถวหน้าในการต่อสู้กับระบอบทักษิณ มันทำให้เกิดสภาวะ คน ที่เลือกการเมืองต่างขั้วจะสู้กับทักษิณเนี่ยเกิดความลังเล ว่าจะเลือกประยุทธ์ดีหรือเลือกประชาธิปัตย์ดี นี่คือข้อเท็จจริงที่เรารู้กันในการเลือกตั้งปี 2562 ถ้าเราจะวิเคราะห์ถึงตรงนี้นี่ครับ ผมจะบอกว่าไม่ต้องไปแล่คะแนนในระดับประเทศมากนักถ้าเห็นแบบนี้ เพราะมีอีกตัวเลขอีกชุดหนึ่งที่จะบอกว่า ท่านเสียงหลักของประชาธิปัตย์อยู่ที่ภาคใต้ แล้วถ้าเราจะฟื้นจากผลการเลือกตั้งปี 62 ซึ่งต้องยอมรับว่าเรา นักวิชาการใช้คำว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์เรากลับมาเหลือเพียง53 ทีนี่ครับ ให้แลกการเลือกตั้งภาคใต้ครับขึ้นจอพ้นการเลือกตั้งภาคใต้ ตัดไม้แล่เทียมปี 18 จนถึงปี 62 ปี 18 มีสส219ภาคใต้เราได้33ที่นั่งมาเป็นที่หนึ่ง พี่น้องจะเห็นว่าเราได้เป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด มีปี 2522 เราแพ้พรรคกิจสังคมเรามาเป็นที่สองนอกนั้นเรามาเป็นที่หนึ่งหมดนะครับ แสดงให้เห็นว่าภาคใต้เราเนี่ยเรายืนยงคงความเป็นพรรคที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในภาคใต้เพียงแต่พ้นการเลือกตั้งปี 2562 ถ้าเทียบกับพ้นการเลือกตั้งปี 54 เราได้50ที่นั่งจาก53ที่นี่ 95% แต่พ้นการเลือกตั้งล่าสุด ใน ทั้งหมด ของภาคใต้นี่ครับสสภาคใต้ทั้งหมดไม่ใช่30นะครับ ยังคงเป็น50เราได้มา22เราได้มาเพียง ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของผลการเลือกตั้งทั้งหมด ไอ้ไรเกิดขึ้นกับการเลือกตั้งปี62ครับ แน่นอนที่สุดหนึ่ง มีผลมาจากบัตรเลือกตั้งใบเดียว เป็น sudden death play off คนถ้าจะ สมมติเอียวประยุทธ์เป็นนายกแต่ว่าสสสอบชอบพรรคประชาธิปัตย์ บัตรใบเดียวเลือกไม่ได้ ในที่สุดเราสูญเสียไปไล่ที่หนังครับ นี่เป็นปัจจัยที่สำคัญมากสอง เป็นครั้งแรกของการเลือกตั้ง ที่คู่ต่อสู้ที่มาลงในภาคใต้ไม่กลัวพรรคประชาธิปัตย์ เดิมที่เอ่ยชื่อพรรคประชาธิปัตย์คนเดินไม่กล้าลงครับ5 คนลงสมัครแข่งอยากเต็มทน ที่ได้มากก็จะเป็นแถว3แถว4แถว5แต่การเลือกตั้งปี62โดยความได้ยึดอำนาจยาวนาน ทำให้เขาสามารถหาตัวผู้สมัครที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับเราได้ หลายคนที่เคยสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปเกิดความลังเลเกิดความสงสัย สิ่งหนึ่งที่เกิดกับประชาธิปัตย์ภาคใต้ในการเลือกตั้งปี62คือความสงสัย ว่าพรรคจะเป็นแกนนำได้จริงหรือจะสู้กับระบอบทักษิณได้จริงหรือ ความสงสัยความลังเลอันนั้นทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจ ไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์อย่างมีนัยสำคัญ ผลการเลือกตั้งปี62เราได้มาเพียง50 กว่าที่นั่ง มาเป็นพรรคขนาดกลาง แต่เราเลือกแต่รวมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ มาเลือกรวมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ กระแสความนิยมของพรรค ยังไม่มีใครตอบได้ว่าดีขึ้นหรือแย่ลง หลังจากนั้นมีเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชแทนเทพไทยเสนพงศ์ เราแพ้การเลือกตั้ง ทำให้หลายคนครับยิ่งเกิดความระแวงแคลงใจสงสัย ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไปรอดหรือ พรรคการเมืองอื่นก็ได้ที่ครับประกาศกันไง พรรคภูมิใจไทยก็ยึดอันดามันมั่ง พรรคนั้นไกมาพรรคนู้นไกมา ล่าสุดพรรคก้อง ธรรมนัสเศรษฐกิจไทยกับปลำเคลื่อนไหวกันจัง แต่ผมจะบอกว่าจุดแข็งที่สุดของพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งหน้านี่ครับสำหรับคนปากใต้ผมตอบได้เลย พรรคการเมืองใหญ่ที่จะแข่งกันในการเลือกตั้ง ครั้งหน้าเดี๋ยวจะถึงมีหัวหน้าพรรคคนเดียวที่แหลงใต้ฉับปึดคือประชาธิปัตย์ฐานจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ครับ เพราะฉะนั้นเวลาดีเบตต้องจัดภาษาใต้ครับ ไทยแลงกันเรื่องฟืนปากใต้ นี่คือสิ่งที่เราต้องยึดกุมให้มั่นครับ แต่ความรู้สึกสงสัยความรู้สึกลังเลต่อพรรคเนี่ย ดีขึ้นมากเมื่อมีการเลือกตั้งอีก2 เขต คือการเลือกตั้งเขต6ที่จังหวัดสงขลาและการเลือกตั้งที่จังหวัดชุมพรเขต1ที่ได้หนองตาดมากับได้หนามอ้อม มีปัจจัยที่นักวิชาการวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งครั้งหลังสุดคือการเลือกตั้งซ่อม แล้วผมอยากหยิบ ข้อวิเคราะห์ของนักวิชาการ คนหนึ่งนะครับมาเล่าให้กับพี่น้องฟังว่าเขาคิดหรือ แล้วท่านจำการวิเคราะห์ไว้เพราะจะเป็นทิศทางที่พรรคประชาธิปัตย์จะต้องขับเคลื่อนในแนวทางนี้ในครั้งต่อไปครับ อายุมากขึ้นต้องเปลี่ยนแหวนนะคิดก่อน นักวิชาการวิเคราะห์ปันนี้ครับ เขาบอกว่าเลือกซ่อมชุมพรสงขลาเนี่ย เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี แต่ผลการเลือกตั้งได้เกิดขึ้นเขาวิเคราะห์ปัจจัย5ข้อ ที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ชนะและทำให้คู่แข่งคือพลังประชารัฐแพ้ทั้งสองเขตคือหนึ่ง เขาบอกพรรคพลังประชารัฐพลาดเองในโค้งสุดท้าย จากการปราศัยของเลขาธิการพรรคในเวลานั้นคือธรรมนัสพรหมเผ่า ที่พูดถึงการเป็นสสต้องมีชาติตระกูลต้องอย่างเบียร์ คำพูดนี้เสมือนกับเข็มปั๊มพูดเท ดูถูกศักดิ์ศรีและเหยียบย่ำหัวใจของคนปากใต้ว่าคนเป็นสสได้ต้องรวยเท่านั้นเพราะคนใต้ไม่ชอบคำพูดที่ดูถูกกัน แต่เนื้อสิ่งอื่นใดก็วิเคราะห์ในข้อสุดท้ายครับว่าพ้นจากการพลาดเองของพลังประชารัฐเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ทำสิ่งหนึ่ง แต่ผมคิดว่าข้อวิเคราะห์นี้เราต้องใจต่อคือเป็นพรรคที่กัดไม่ปล่อย ไม่ถึงว่าแม้ว่าเป็นรองหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาวิเคราะห์ประชาธิปัตย์จะอย่างเดิน เยี่ยมอย่างจัดปราศัยอย่างจัดเวทีที่หน้าแน่นเอาจริงเอาจังและหยิบคำพูดที่ผิดพลาดของคู่ต่อสู้มาขยายพ้นทุกเวทีแปลว่าการปราศัยได้พ้นที่สุดในการเลือกตั้งซ่อมครั้งล่าสุดครับ นี่เป็นข้อวิเคราะห์ที่สำคัญมาก ข้อถัดมาครับ ข้อนี้ก็สำคัญ เข้าใจกับว่านักวิชาการไม่ปฏิเสธเรื่องการใช้เงิน คำว่าใช้เงินต่างกับซื้อเสียงนะครับ แต่ ให้ความสำคัญกับการบริหารเงินในการเลือกตั้ง ที่ใครทำได้ดีกว่า ไอ้ข้อนี้ต้องวิเคราะห์กันต่อเลย แต่ข้อ3เข้าใจคำว่า เครือข่ายทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ในระดับท้องถิ่นมีมากกว่าพลังประชารัฐ เขตหนึ่งก่อยตาดผมเป็นปุ่มในการเลือกตั้ง รู้ดีเลยว่าพื้นฐานเดิมประชาธิปัตย์ที่มีเครือข่ายอยู่นี่หน้าแน่น ครบถ้วนหนึ่งสายปกครองครบถ้วนสายท้องถิ่นครบถ้วนสายอสมสายแม่บ้านและผนวกโดยผู้สมัครเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งจะกินคะแนนเสียงคนระดับหลังได้ด้วย เราเคยได้มา50จาก53แปลว่าทุกจังหวัดจะต้องมีเครือข่ายระดับท้องถิ่นที่มากกว่าเพราะพลังประชารัฐเป็นพรรคเกิดใหม่รวมถึงพรรคอื่นก็เป็นพรรคเกิดใหม่ด้วย จุดแข็งตรงนี้อย่าสงสัยครับ นักวิชาการฟันธงว่าประชาธิปัตย์ได้เปรียบ และข้อที่สี่เขาวิเคราะห์ว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ลงพื้นที่แบบกัดไม่ปล่อย เข้ามากัดไม่ปล่อยเนี่ยผลที่เกิดขึ้นคือทำให้คนจากโพลอีก 30% ที่ไม่ตัดสินใจเลือกใครนี่เลือกประชาธิปัตย์เพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยทิ้งพื้นที่เรื่องการหาเสียงเรายังให้ความสำคัญและขยันในการรณรงค์จัดการหาเสียงทั้งเดินขอประตูบ้านทั้งออกรถยนต์และทั้งจัดการปราศรัย แนวทางนี้ต้องยึดให้มั่นนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้มันจะท้าทายมาก เรื่องกัดไม่ปล่อยของประชาธิปัตย์จะเป็นปัจจัยสำคัญ และข้อสุดท้ายครับเขาวิเคราะห์ไอ้นี่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราชุ่มชูใจขึ้นมาเขาวิเคราะห์ว่า ความผูกพันฟื้นคืน พ้นการเลือกตั้งสงขลากับพ้นการเลือกตั้งของ ชุมพร มันชี้เห็นว่าความผูกพันของ คนใต้กับประชาธิปัตย์ฟื้นคืนแล้วที่ชุมพรคะแนนชนะขาดลอย ที่สงขลาชนะสูสีแต่สุภาพรกำเนิดผล ได้รับคะแนนมากกว่า 45,000 คะแนนมากกว่าฐานะดีสสถาวรซึ่งได้จากการเลือกตั้ง62เพียง 28,000 คะแนนคะแนนเพิ่มมาเกือบเท่าตัวครับ ผมกำลังจะพูดบอกกับพวกเราทั้งหมดจากข้อวิเคราะห์ของนักวิชาการนี่ว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่าสงสัยครับ อย่าสงสัยว่าเราในภาคใต้สู้เพื่อนได้ไหม อย่าสงสัยว่าเราจีแพ้พรรคนั้นไม่นู่นก็เบียร์หมากไอ้นู่นก็ว่าหน้าพรรคบินมาไม่หยุด มันนี่สร้างผ่านนั่นสร้างผ่านนี้มึงนี่สร้างอะไรเพราะคนได้รู้เรื่องภาคใต้ดีที่สุดคือพรรคประชาธิปัตย์ครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดในวันนี้ ถ้าเราจะฟื้นใต้ประชาธิปัตย์ตรงนี้เป็นจุดสำคัญแล้วดูผลการวิเคราะห์ของ นักวิชาการซึ่งวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุด ทีนี้จากตรงนี้เราจะฟื้นใต้ฟื้นประชาธิปัตย์แบบไหน มันมีข้อคิดอยู่สองสามเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่ง ถ้าย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้ง ปี50ก็ดีปี54ก็ดี ที่เราเคยได้คะแนนพรรค สูงลิ่วในระดับประเทศและในภาคใต้ได้50ใน53มาจากประเด็นขับเคลื่อนทางการเมืองที่ชูประเด็นการหาเสียงเป็นประเด็นการเมืองครับ ผมไม่ได้บอกว่านโยบายดีหรือไม่ดี พอถ้าพูดถึงนโยบาย ยุคหลังปี 2535 ตอนนั้นก็เป็นประเด็นการเมือง เป็นประเด็นเหลืองก้องเทพมาน หลังจากที่มีการต่อสู้กับรสช.ที่ปฏิวัติในเวลานั้น ท่านชวนทุกยกขึ้นมาเป็นเทพเป็นประเด็นขับเคลื่อนทางการเมือง ท่านสัมพันธ์ทองสมัครขึ้นไปฟื้นฟูประชาธิปไตยเลือกชวนหลีกภัยเป็นนายกสามารถทับซ่องเรามาเป็นที่หนึ่งเป็นประเด็นการเมือง ในยุคหลังเราสู้ระบอบทักษิณ เป็นประเด็นการเมืองในการขับเคลื่อน ปี62ก็จะเป็นข้อคิด เพราะปี62วิเคราะห์กันแล้วว่าพรรคที่มาแรงในว่านี้ และประกาศตัวจะแลนสไลด์ให้ได้ ถึงขนาดส่งลูกสาวอดีตหัวหน้าพรรคมาลงน้องอุ๊งอิ๊ง ก็คือพรรคเพื่อไทย และก็มีตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทย คือเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยส่วนหัวหน้าพรรคต้องยืนโค้งให้หัวหน้าครอบครัวครับ นั่นคือพรรคเพื่อไทย ส่วนอีกพรรคหนึ่งที่ต้องสู้กับเราแน่นอน อันนี้เป็นสมรภูมิการเมือง ปัจจุบันนี้ยังเป็นรัฐบาลรวมกันก็คือพรรคพลังประชารัฐ หัวหน้าพรรคก็คือลุงป้อม ประชาธิปัตย์จะชูประเด็นขับเคลื่อนในทางการเมืองแบบไหน จากจุดยืนที่เป็นพรรคในปฏิเสธ แนวคิดเชิงเผด็จการมาโดยตลอด ครั้งหน้าประเด็นการเมืองจะเป็นประเด็นหนึ่งที่จะขับเคลื่อนคุณอภิสิทธิ์เคยพยายาม จะลองทำเป็นขั้วที่3ในการเลือกตั้งปี62แต่ไม่สำเร็จ ครั้งนี้เราทำปรือเราจะยืนตรงไหน แต่ถ้ายืนตรงไหนประชาธิปัตย์ต้องชัดและการประกาศในภาคใต้ต้องชัดเจนเพราะเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งไม่มีใครเกรงใจใครครับ เราต้องชัด และในการปราศัยทุกเวทีเราต้องชัดหมด เราต้องสร้างนักปราศัยที่เข้มแข็งมีคุณภาพเป็นไฟเตอร์เป็นนักสู้ เหมือนการปราศัยแก่จังหวัดสงขลาในเวลานั้น ผมได้ฟังเลยตกใจคือการปราศัยของท่านนิพนธ์บุญญามณีครับยังจำได้เลย คือคนใต้มันต้องล้างให้ได้ใจคนมันต้องได้แรงออกกัน ในยุคอดีตเรามีพี่ไตรรงค์มีพี่อาคมมีฐานทุเทพเถือกสุบรรณ มีฐานสัมพันธ์ทองสมัคร ในยุคปัจจุบันเราจะทำให้เวทีการปราศัยหาเสียงของเรา มีเฉพาะวิชาการไม่ได้จึงจำเป็น นี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์ต้องคิดอันดับที่หนึ่งว่าประเด็นในการขับเคลื่อนในทางการเมืองคืออะไร ประเด็นที่สองครับ นายกชายแรงถึงเรื่องนโยบาย ผมเคยเกิดความคิดเลยว่านโยบายเฉพาะภาคจำเป็นมาก แต่กระบวนการทำนโยบายเฉพาะภาคเนี่ยจะต้องเป็นกระบวนการที่ให้คนใต้ทุกคนมีส่วนร่วม เพราะว่าตรงนี้ร้อย ผมบอกนายกชายว่าเวลาทำนโยบายนี่ เราเดินสั้นจรไปทั่ว14จังหวัดภาคใต้ไปฟังความเห็นตรงนั้นตรงนี้หยิบนโยบายที่โดนใจมา แล้ววันได้ทำนโยบายสำเร็จผมเสนอนายกชายเลย ว่าจัดงานสักงานหนึ่งเปิดตัวนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ กับข้าวที่เลี้ยงเอาปักใต้เพ่ แกงขี้ปลาสุราษฎร์ แกงปลาขี้ตังสงขลาน่อลูกตอ พอกินข้าวเสร็จแล้วต้องกินโกปี รูดใบถมแล้วเคี่ยวกัน ไอ้นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ เราต้องยืนยันความเป็นคนปักษ์ใต้ ให้คนพรรคประชาธิปัตย์เกิดความมั่นใจกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าประชาธิปัตย์ของสูมันใต้แท้ อย่าให้เขาสงสัย ว่าสูเป็นลูกสมไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เรายังเป็นปักษ์ใต้แท้ ผมคิดว่า จุดตรงนี้สำคัญมาก นี่เป็นข้อเสนอเบื้องต้นของผม เกี่ยวกับการฟื้นใต้ ฟื้นประชาธิปัตย์ ซึ่งวันนี้ตัวหลักๆ แกนนำหลักๆ ในปักษ์ใต้เราอยู่กันครบ สุดท้ายที่ผมจะแหลงครับ อยากจะขึ้นภาพนี้ครับ ใครที่เชียร์ทีมอื่นอย่าโกรธผมมัน พอผมสาวกลิเวอร์พูลผมมัน แต่คืนเพิ่งได้ถ้วยหนึ่งแล้ว ผมยกตรงนี้ขึ้นมาเพราะอะไรครับ ยุคที่ลิเวอร์พูลตกต่ำสุดๆ คนเข้าสนามไปเชียร์ลิเวอร์พูล พอทีมยับแพ้เดินออกจากสนาม เจอร์เก้น คล็อปป์มาเป็นผู้จัดการทีม สิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศเอาไว้ตั้งแต่วันแรกที่มาเป็นผู้จัดการทีมคือ we have to change from ใช้คำว่า doubters to believers เราต้องเปลี่ยนคน จากความสงสัยไม่แน่ใจ เป็นความศรัทธาและเชื่อมั่น เราต้องเปลี่ยนลิเวอร์พูล เขาเปลี่ยนทั้งนักฟุตบอล ทั้งสตาฟโค้ช และทั้งคนดู จากความมั่นใจ ไม่มั่นใจ สงสัย เป็นความเชื่อมั่นและศรัทธา สุดท้ายคนเชียร์ลิเวอร์พูลนี่ครับ ถ้าเป็นนัดสำคัญ แข่งทุ่มหนึ่งคนไป 10 โมงเช้า ยืนปรบมือรอนักกีฬาฟุตบอลลงสนาม นักฟุตบอลลงปั๊บเพลงมา We Will Never Walk Alone ไม่ว่าแพ้หรือชนะ คนจะอยู่ในสนาม จนกระทั่งนักฟุตบอลคนสุดท้ายเดินออกจากสนาม ผมกำลังสรุปว่า การเลือกตั้งปี 62 อาจจะทำให้เราสงสัย เราไม่มั่นใจ ประชาธิปัตย์จะเดินต่อไปได้หรือ แต่ครั้งหน้าถ้าเราจะฟื้นใต้และฟื้นประชาธิปัตย์ เราต้องเปลี่ยนจากความสงสัยและไม่เชื่อมั่น เป็นความเชื่อถือและศรัทธา ชัยชนะจะกลับมาสู่ปักษ์ใต้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่าน สส.สาธิต วงศ์หนองเตย สส.จังหวัดตรัง และก็อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ฟื้นใต้ ฟื้นประชาธิปัตย์ ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกครั้งครับ พี่น้องครับ เรายังมีอีกสองท่านที่จะพบกับพวกเรา ใจเย็นๆ นะครับ เราเดี๋ยวได้ไปรับประทานอาหารและก็หลบบ้าน นะครับ ก็จะมี